คุณกำลังประสบปัญหาการเติมเกมใช่หรือไม่ อยากได้ร้านเติมคุ้ม เติมไว เติมได้ง่าย ไม่ยุ่งยากกิจกรขอนำเสนอ Pay to Win ผู้ให้บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมง่ายๆ แค่ใช้ เอ ไอ ดี หรือ ยู ไอ ดี เท่านั้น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 จะรอช้าอยู่ทำไม ถ้าคิดจะเติมเกมต้องที่ Pay to Win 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 Win
สรุปอัปเดตเซิร์ฟในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มาดูกันสิว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับผมปลดล็อกเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ในส่วนของ Quest Battle Style จะยังไม่มานะครับ จะมาอีกทีนะครับผมในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์รอบหน้านั่นเองนะครับผม เมื่อปลดล็อกเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แน่นอนว่า map ก็ต้องปลดเช่นกันครับกับ map เซนิลิเนียนะครับผมปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลดล็อกดัน Illusion Castle Underworld ครับผม Apocrypha หรือดันบัตรเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับดันนี้นะครับของดีของเด่นเลยก็จะเป็นในส่วนของ Rune เอช พี Level สอง แล้วก็ ใบ Score Purification นะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้เหมือนจะยังไม่มานะ เพราะว่าลงไปยังไม่ได้เลย ในส่วนของบัตรดันนะครับสามารถซื้อได้ใน Cash Shop ที่กดตัว N นะนะ ในราคา เจ็ดร้อย Force Gem หน้า Special นะครับ หรือจะซื้อกับเอ็มปยวนก็ได้เหมือนกันในราคา สอง เอ็ม บวกหินอัปเกรดคอไฮเอสสองเม็ดนั่นเองนะครับ ต่อมา Legend Arena ครับผมเข้ามาไปที่เรียบร้อยนะครับ Legend Arena สรุปง่ายๆเลยคือเป็นดันทำอันดับนะครับแนะนำว่าควรลงวันละ หนึ่ง ครั้งนะครับโดยจับกลุ่มกับเพื่อน เจ็ด คนนะครับผมช่วยกัน buff อะไรให้เรียบร้อยก่อนเริ่มทำการลงก็อ่านับถอยหลัง สาม ห้า สี่ สาม สอง แปลงแปลงเสร็จ buff buff เสร็จออกตีออกตีเข้าได้เลย ซึ่งดันนี้นะครับผมเมื่อเราลงครบ สาม รอบนะครับผมเราจะได้ยาเจาะเกราะ แปดสิบ ครึ่งชั่วโมงนะครับลงครบ ห้า รอบนะครับจะได้ยา อี เอ็กซ์ พี สองร้อย ล้านกับยาค้า สอง ล้านนะครับและเมื่อลงครบ เจ็ด รอบจะได้ยาเจาะเกราะร้อยกับยาเจาะเกราะ แปดสิบ อย่างละขวดนั่นเองนะครับต่อมากิจกรรม Half Year Box นะครับผมแน่นอนว่าก็ต้องอยู่ที่ประหยวนนะครับผมมันจะเป็นการเปิดกล่องนะครับซึ่งจะมีกล่อง สี่ ประเภท อันแรกคือ Half Year Potion Half Year Enchant Half Year B แล้วก็ Half Year Epic Der นะครับผมซึ่ง Half Year Potion อันนี้มันจะเป็นแพ็คนะครับผมเมื่อเปิดมาเนี่ยจะได้ในส่วนของ Happy อ่า Half Year Ticket ด้วยซึ่ง Half Year Ticket เก็บ หกร้อยห้าสิบ อันเพื่อนำมาแลกเป็นที่เปลี่ยนอาชีพได้เลยนั่นเอง หรือจะไปรอลุ้นในนี้ก็ได้เพราะว่าใน Half Year Potion ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมในส่วนของตีบวกโทเค็นนะครับผมให้มันจะเป็นตีบวกโทเค็น High Ace นะซึ่งต้องใช้หินขาวในการตีบวกนะครับตีบวกโทเค็นให้ได้บวก สิบห้า เพื่อนำมาแลกของ Craftman ซิกบวกสิบสี่ นั่นเองนะครับผมซึ่งหัวเนี่ยมีทั้ง cri และ rate เลยนะฮะชุดมือเท้านะครับผมก็มาแบบครบ full option เลยนั่นเองนะครับผมสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับในวันนี้นะจ๊ะมาต่อกันที่ Cash Shop Update ครับผมกับแพ็ค Merit for You นะครับผมได้เป็นที่เคลือบ Merit นะครับผม สิบ อันแล้วก็ที่ Cancel เคลือบอีก สิบ อันนะครับจำหน่ายในราคา สามหมื่นเก้าพัน Force Gem แพ็ค Premium Repair Kit นะครับผมรับเป็น Premium Repair Kit Box ห้า อันนะครับจำหน่ายในราคา ห้าหมื่น Force Gem นะครับแพ็ค Castle Underworld Apocrypha นะครับผมแพ็ค Castle Underworld นะครับผม Apocrypha จะได้เป็นบัตรดันบัตรเงินทัวร์เพิ่ม drop ตังทัวร์เพิ่ม drop บล็อกแล้วก็ Gemstone Transcendent นะครับผมจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย Force Gem นะครับแพ็ค Support Potion นะครับผมได้เป็นยาเติมเลือดเติม mana ไม่จำกัด สิบสอง ชั่วโมงอย่างละหนึ่งขวดนะครับผมแล้วก็ยาเกตยา จี เอ็ม ยาคิยาแอมนะครับผมแล้วก็ยาวิ่งไวนั่นเองนะครับผมจำหน่ายในราคา หมื่นสองพัน Force Gem ครับแล้วก็ในส่วนของบัตรดันบัตรเงินอโพคาลิฟานะครับผมอย่างที่บอกไปคือจำหน่ายในหน้า special นะครับผมซึ่งจำหน่ายในราคา เจ็ดร้อย gem นั่นเองนะจ๊ะต่อมาครับแพ็คร้านค้าทั่วไปครับผมก็จะมีแพ็คหยวนมานะครับผมมาจำหน่ายในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นะครับผมและแพ็คอาริโอเดลนะครับผมจำหน่ายในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ใครที่ยังไม่ได้ซื้อตอนนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะจ๊ะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากใครแต่สำหรับใครที่อยากได้หยวนกับอาริโอเดลเท่านั้นนะครับผมก็มีแพ็คสองสาวเล่าเรื่องนะครับจำหน่ายในราคา หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย Wallet Point เท่านั้นเองนะจ๊ะแพ็คทหารครับผมแพ็คใบทหาร Lady ครับผมจำหน่ายเป็น Mercenary Card Piece Lady สามสิบ อันนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับแพ็คสกาลิตครับผมได้เป็น Mercenary Card Piece สกาลิตสามสิบ อัน ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับแพ็คอิสฮานครับได้เป็น Mercenary Card Piece อิสฮานสามสิบ อันนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับแพ็คเอเลนาครับผมได้เป็น Mercenary Card Piece เอเลนาสามสิบ อันจำหน่ายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับและในส่วนของการจำกัดเวลาก็มีแพ็คขวดเหลืองเบิ่มๆนะครับได้เป็น Gold Insignia Elixir แต้มร้อยนะครับสิบ ขวดนะฮะจำหน่ายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับแพ็คประเมิน Merit หรือใบเคลือบ Merit นั่นเองนะครับซึ่งจะได้เป็น Merit Evolution แล้วก็ Merit Cancel Evolution นะครับพร้อมกับยาแต้มวอลห้าร้อยแต้มนะครับผมจำหน่ายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point เท่านั้นเองนะครับแพ็คดันบัตรเงินครับจำหน่ายในราคา แปดร้อยเก้าสิบ Wallet Point ครับแพ็ค อู อี ไอ นะครับผมได้เป็น costume เจ็ด วันครับผม Puppet Purple Look นะครับ Puppet Purple Look Face แล้วก็ Colorful Butterfly นะครับแล้วก็ทัวร์พัสสามวันแบบไม่ได้เจ็ดวันแล้วก็ Limited Orb สิบ อันนั่นเองนะครับแพ็ค buff ที่จริงใจครับประกอบไปด้วย Platinum Wing สิบห้า วันครับผมถั่ว Ultimate เจ็ด วัน แล้วก็ถั่ว Superior เจ็ด วันนะครับผมจำหน่ายในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นั่นเองนะครับผมแพ็คเหมาถั่วครับผมเรียกว่ารวมถั่วที่เราใช้งานกันอยู่แล้วนะครับผมก็ประกอบไปด้วย Ultimate เจ็ด วัน Superior เจ็ด วัน เอ พี Fort Wing อี เอ็กซ์ พี นะครับผม Wall อี เอ็กซ์ พี และ Block Droplet นะครับผมทั้งหมด เจ็ด วันจำหน่ายในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นั่นเองนะครับผมราคา Leaf Gem ครับเอามาเป็นแพ็คลุย Mission War นั่นเองนะครับผมจำหน่ายในราคา หมื่น Leaf Gem นั่นเองครับแพ็ค Celestial หรือร้านค้า Arc Gem นะครับผมเอามาเป็นแพ็ค Random Face Box จำหน่ายในราคา หมื่น Arc Gem กับ ห้าร้อย Wallet Point นะครับแพ็ค Blessing Bean Ultimate เจ็ด วันครับผมได้เป็นถั่ว Ultimate เจ็ด วันนั่นเองนะฮะจำหน่ายในราคา หนึ่งพัน Arc Gem กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ Wallet Point และแพ็ค Blessing Bean Superior เจ็ด วันครับผมจำหน่ายในราคา สองพัน Arc Gem กับ หนึ่งพัน Wallet Point ครับและสุดท้ายครับ Merit Boost Up ครับผมใช้ สองหมื่น Arc Gem กับ สิบ Wallet Point นั่นเองนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผมการแข่งขันที่ Ultimate War of Celestial Maximize Battle ได้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งในการแข่ง Maximize นะครับผมจะเป็นการแข่งใช้ ไอ ดี กลางใช้ไอเทมจากทีมงานนั่นเองนะครับผมสถานที่แข่งครับผมแข่งกันที่ map Arcantes นั่นเองนะครับผมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปอัปเดตที่ผ่านมานะครับใครชอบฝากกดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ